หญ้ากับใบกะเพรา
เนี่ยมากินอีกแล้วนะ
ซีแวนชอบกินอะไรกว่ากันคะ
ชอบกินอ๋อชอบกินหญ้านะซีแวนนะชอบกินหญ้านะ
มากกว่ากินใบกะเพราค่ะ มาดูซิระหว่างตำแยแมวกับหญ้านี่ ซินแวนอยากกินอะไรกว่ากัน ซีแวน เห็นหญ้าอยากจะกินหญ้าเลย นะซีแวนชอบกินหญ้านะ นะ นะอ่ะแล้วแล้วนี่เอามะ อ่ะอันนี้ก็กิน อืม ชอบอันไหนมากโอ้ซีแวนชอบกินหญ้ามากกว่าเนี่ย นะ นะโอ้ซีแวนชอบกินหญ้ามากกว่านะนะ อันนี้เอามะอันนี้เอามะ อันนี้เอามะเอาไม่เอาไม่เอาโอ้ซีแวนชอบกินหญ้านะนะแต่ส้มนี่ ชอบกิน ตำแยแมวมานะ นะซีแวนชอบกินหญ้านะ กินหญ้าทุกวันเลยนะ นะอ่ะอ่ะกินตำแยแมวหน่อย ชอบไหมอ่ะอ่ะไม่เอาไม่เอา โอ้ยเอาเอาอะไรดีอ่ะใบตำแยแมวเอาไหมเอาไม่เอา โอ้ชอบกินหญ้าชอบกินหญ้าโอ้กินหญ้าใหญ่เลยงำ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 สรุปซีแวนชอบกินหญ้าค่ะ ชอบกินหญ้ามากกว่าตำแยแมวนะ กินหญ้าทุกวันเลยค่ะ แมวชอบกินอะไรเอ่ยตอนเช้านี้กินใบกะเพราเลยค่ะ
ใบกะเพราด้วยเหรอ ชอบมาก ชอบไหมเอากินเป็นเหมือนกันนะ นะแก้ปวดท้องนะเนี่ยท้องอืดท้องเฟ้อได้หมดเลยนะ อืม หนูเก่งว่ะหนูกินใบกะเพราเป็นด้วย โอ้ยแมวรักษาสุขภาพนะ
หญ้าที่แมวกำลังกินนี่หญ้าอะไรคะ ชอบกินมากเลยค่ะ นะคะเยอะมากเลยนะ กินทุกวันเลยค่ะ นะหญ้ามีประโยชน์นะ มีประโยชน์ยังไงคะแน่นอน มีเซลลูโลสนะแล้วก็มีโปรตีนนะมีคาร์โบไฮเดรตนะมีวิตามินอีกค่ะ เป็นหญ้าชนิดใดคะที่เห็นนะคะต้นแบบเนี้ยใบแบบเนี้ยค่ะ
แมวรักสุขภาพค่ะ สมุนไพรสองชนิดนี้มีประโยชน์สำหรับแมวค่ะ สามารถไว้เป็น อาหารและ อาหารเป็นยาสำหรับแมวไว้ประจำบ้านเลยค่ะ อันนี้คือหญ้าค่ะ นะคะ หญ้านี่มีเซลลูโลสนะ แมวชอบกินนะกินทุกวันนะ ทำให้ท้องไม่ผูกค่ะ อันนี้ก็เป็นใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราแมวก็ชอบกินนะ เพราะใบกะเพรานี่ก็เป็นยานะสมุนไพรที่สามารถ รักษาพวก โรคท้องอืดนะคะถ้าเขาแมวท้องอืดแมวก็ชอบมากินนะคะ เนี่ยมากินอีกแล้วนะคะ นะชอบกินอ๋อชอบกินหญ้านะ ซีแวนนะชอบกินหญ้านะ ซีแวนมีสุขภาพดีเห็นปะ มากินหญ้าทุกวันเลยเนี่ยนะซีแวนนะนะตัวใหญ่เลยโตเลยนะนะนะ ขับถ่ายทุกวันไม่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเลยนะ นะทั้งอุจจาระทั้งปัสสาวะนะคะ โอ้ แมวชอบมากเลยนะ โอ้ยเล็มกินยอดๆเลยค่ะ เอามาไว้ในบ้านเนี่ยไว้ในห้อง บริเวณไหนก็ได้นะของบ้านเนี่ยนะ นี่ค่ะ ซีแวนชอบกินมากเลยค่ะ
หญ้าที่แมวกำลังกินนี่หญ้าอะไรคะ ชอบกินมากเลยค่ะ ค่ะดูต้นสิคะเนี่ยตรงโคนต้นออกสีชมพูชมพูน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะคะ เนี่ยใบจะเรียวยาวแบบนี้เลยนะคะ จะเลือกกินตรงใบอ่อนๆนะคะยอดตรงเนี้ยใบสีเหลืองๆอ่อนๆนะคะ กินทุกวันเลยค่ะพี่แวนชอบมาก เก้ามิถุนายนหกแปดค่ะนี่ใช่หญ้า ข้าวนกสีชมพูไหมคะเนี่ย ต้นออกสีเนี่ยออกสีชมพูชมพูม่วงๆเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ซีแวนชอบกินนะ ชอบกินมากเลยนะมาดูดอกสิ นี่ดอกเป็นอย่างนี้ค่ะนี่ ข้างล่างนี่ก็ดอกเริ่มจะบานแล้วค่ะ
ใบจะเรียวยาวแบบนี้นะ
เลยนะคะ จะเลือกกินตรงใบอ่อนๆนะคะยอดตรงเนี้ยใบ
นะที่ซีแวนชอบกินเนี่ย นะใบเรียวยาวแบบนี้นะ
สีเหลืองๆอ่อนๆนะคะ
นี่นะคะ
กินทุกวันเลยค่ะพี่แวนชอบมาก
นะ แล้วก็มีดอกแบบนี้ค่ะนะก็มีลักษณะเป็นแบบนี้เลยเป็นช่ออย่างนี้เลยค่ะ นี่เป็นดอก แบบนี้เป็นช่อขึ้นมา ดอก สีเขียวๆอ่อนๆนะ เป็นช่อขึ้นมาแบบนี้เลยนะ
ทำไมแมวชอบกินหญ้าคะ สาเหตุเกิดจากพฤติกรรมปกติค่ะชอบกินเล่น แทะเล่น เพลิดเพลินอยู่กับการกินหญ้าค่ะ เกิดความเครียดก็ระบายความเครียดได้ค่ะ หรืออาจจะเกิดจากนิสัยส่วนตัวชอบชอบแทะหญ้ากินหรืออาจจะเกิดจากสาเหตุอื่น ต้องการใยอาหารให้เกิดการขับถ่ายค่ะ แมวกินหญ้าเป็นอันตรายไหมคะ หญ้าบางแห่งอาจจะไม่สะอาดหรือมี ยากำจัดศัตรูพืชหรือปุ๋ยบางชนิดอาจได้รับสารเคมีจากหญ้าหรือแบคทีเรียอาจจะเกิดโรคบิด โรคพยาธิในทางเดินอาหารได้
อืม อืมเตรียมหา
เจ้าของควรสังเกต แมวหลังจากกินหญ้าหรือกินพืชผักอื่นๆว่ามีอาการซึมหรือท้องเสียหรือ หรืออ้วกออกมาแล้วมีเลือดปนออกมา หรือเกิดการจามไอเพราะเศษหญ้าเข้าจมูก ควรปรึกษาสัตวแพทย์อยากจะดมกลิ่นเหรอตอนเช้านี้กินใบกะเพราเลยค่ะ กะเพราเป็นผักและสมุนไพรพื้นบ้าน มีกลิ่นหอมฉุนและรสชาติเผ็ดร้อน กระเพราที่มีต้นสีออกชมพูแดงๆ ดอกสีแดงๆแบบนี้ค่ะ เป็นกระเพราแดง ใช้ทำเป็นยาได้ค่ะ เป็นยาสมุนไพรรักษาโรคได้ สตรีที่ปวดประจำเดือนก็นิยมนำดอกกระเพราเนี่ยชงกับน้ำร้อนรับประทานนะ แก้ปวดท้องปวดประจำเดือนได้ ต้มน้ำรับประทานนะคะ แก้ปวดท้องไปเวลามีประจำเดือนได้ค่ะ โอ้กะเพราแดงสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สรรพคุณของกระเพราช่วยขับลม แก้ท้องขึ้นท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องปวดท้องช่วยย่อยอาหาร และช่วยบำรุงธาตุ ช่วยลดไขมันส่วนเกินโดยเฉพาะไขมันเลว และจะทำให้ไขมันชนิดดีกลับเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการมีมากนะ มีวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน บี หนึ่ง แคลเซียม เหล็ก แมงกานีส วิตามิน เค ก็ควรระวังของกระเพรา กะเพราเป็นพืชที่มีรสเผ็ดร้อน ถ้ารับประทานมากจะเกิดอาการร้อนในได้ และควรเลือกใช้แบบปลอดสารพิษหรือปลูกเองได้ก็จะดี แต่ถ้าใช้ในการรักษาควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสม อย่าใช้ปริมาณมากเกินไป และไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานเกินไป
อืดนะคะ ถ้าเขาแมวท้องอืดแมวก็ชอบมากินนะคะ เนี่ยมากินอีกแล้วนะคะนะชอบกินอ๋อชอบกิน